คนเยอะจริงๆเลยนะ นี่คนเยอะ ขอบคุณนะคะ น้องผัดไทย ผัดไทยคนสวยโอ้โหเราเจอกันมานี่หลายปีแล้วเนาะ อืม ไปตรงนู้นไม่ได้ ตรงนู้นคนเยอะมาก แน่น แน่นไปหมด สามสิบนาที อีกสองนาที ขอบคุณนะคะ ขอบคุณทุกกำลังใจที่แวะเข้ามา ขอบคุณทุกๆท่านเลยนะคะ ขอให้ทุกท่านมีสุขภาพแข็งแรงเงินไหลกองทองไหลมานะคะ สุขใจสุขกายเนาะ สติมาปัญญาเกิดนะ เนาะ อืม อันนี้ก็โยก โยกไปโยกมาเลยนะ ตอน ตอนแผ่นดินไหวอะ เออ ออกอายุอีกแล้วอ่ะ สามหก เซ็งเลย งวดที่แล้วมีลอตเตอรี่เกือบสามสิบใบอ่ะ หกสามสามหก วันนี้ไม่ได้อะไรเลย สักบาท เออ ไอ้ ไอ้กุ๊กไก่เขาถูกตรงเลยนะ กุ๊กไก่บอกว่าม่อนบอกสาม อ่า ไม่ได้อะ เหงื่อ เหงื่อไม่ออกก็ไม่ได้ตังค์ เจ๊หง อืม โอเคเนาะ เจ๊หงก็จะขออนุญาตลงแล้วดิ คุยกับน้องกวาดถนนเนี่ย เนี่ยปลาหมึกขายดีมากเลย นี่มีคนมาถ่ายด้วยเนี่ย เห็นไหม อินฟูก็มาถ่ายดิ นี่นี่นี่เห็นไหมนี่ เออ อินฟลูเอนเซอร์ เนี่ยเนี่ยเนี่ยช่องไหนก็ไม่รู้อ่ะ ช่องไหนก็ไม่รู้ดิ เออ ถ่ายใหญ่เลยอ่ะ ถ่ายใหญ่เลยแล้ว เออ เอา เอาถ่ายใหญ่เลยอ่ะ อืม อินฟู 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 มา เราถ่ายมั่งเลย งวดที่แล้วอ่ะ เดือนที่แล้วอ่ะ น้องนุ้ยออนทัวร์มา แล้วก็มามาจอด แล้วมาหาเจ้หงไง เขาถามว่าเจ้หงหรือเปล่าบอกใช่ เนี่ย คนนี้คนนี้ เออคนนี้ อินฟูอินฟู ถ่ายร้านปลาหมึกนี่ไง ปลาหมึกขายดี เออ ดูผู้คนก่อนนะคะ ผู้คนเพียบเลย มีทุกต้นเดือนของ สมุทรปราการนะคะ ถนนคนเดิน ก็อินฟูเนี่ยนั่งถ่ายอยู่ แตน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  อืมใช่ อืม ตอนนี้คนเริ่มซาแล้วไม่ค่อยไม่ค่อยมีคน อืมเห็นไหม